บ้านนายังมีดิน สร้างแปลงหากินบ่อึดตาย รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวาย งานเฮ็ดไปเมื่อยกายกะเซา เป็นฮอดประธานบริษัท
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> หลังจากเอาเห็ดใหม่ลงพี่น้อง ลงไว้ 100 ให้ครูเราไป 100 นะครับ เห็ดกำลังออกเปล่าบ่รู้ครับ ยังบ่รู้เปิดเบิ่ง แต่ว่ามาหดน้ำมันออกปิ๊ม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  ไปเบิ่งพี่น้องว่ามื้อนี้มันสิออกหลายส่ำใด นี่มาเช้าแล้วครับ มาหดน้ำตอนเช้าเลย ไปเบิ่งเห็ดทางในครับว่ามันสิออกหลายส่ำใดครับ เห็ดใหม่อีก 100 เห็ดสุขสันต์ครับ เห็ดหมู่ผม ให้ผมมาดูแล หรือสิได้ขายมื้อนี้ครับ หรือสิได้ขายแลงนี้ ไปเบิ่งครับพี่น้อง ไป ไปลุ้นเห็ดกันครับ ไป ไป เข้ามาแล้วพี่น้อง โอ้โห กำลังออกครับ เบิ่งเปียง เอ้ย คักแท้ เห็ดเก่าก็ออกเด้อครับ เปียงข้างล่าง เห็ดใหม่กำลังออกครับ ปุ้มปิ้มปุ้มปิ้มเลยเปียพี่น้อง เบิ่งเปียง โอ้ย เบิ่งครับ งามๆ กำลังออกเกือบก้อนแล้วมั้งครับนี่ กำลังกินเลยครับ เนี่ย เอ้ย คักแท้ คักแท้ พี่น้องเอ้ย ครับ เห็ดครูหลุนครับ เห็ดครูหลุน ดูแล พ่อใหญ่สันซื้อให้ครับ เนี่ย โอ้ย เห็ดเก่าก็ออกได้ครับ บ่แม่นบ่ออกได้ครับพี่ นี่ ทางพี้ก็ออกครับ ย้ายจากตรงนี้มาฝั่งพี้ครับ นี่ เอ้ย เพีย สุดยอดป่ะพี่น้อง โอ้ สุดยอดครับ บรรยากาศโรงเห็ด บรรยากาศเห็ดออก โอ้ ดีใจอีกแล้ว ของสีได้แม่ ถูกใจ ถูกใจครับ บ่ธรรมดา เห็ดเก่าก็ออกคือเก่าครับ ดิ เห็ดใหม่ก็ออก โอ้ย หมานหมานเขาว่า โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวผมหดน้ำมันครับ มาหดน้ำเห็ดแต่เช้าครับ มื้อนี้วันอังคารครับ ที่ 11 มกราคม 65 ครับ ปีใหม่แล้วเนาะ เห็ดจะงาม งาม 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 ออกหลายๆ งามๆ รวย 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 บอกว่าพอได้อยู่ได้กิน เยี่ยม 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 สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอด เบิ่งเปียง เฮ้ย งามๆ เด้อ บานๆ ใหญ่ๆ เดี๋ยว โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง อันไหนมันแข็งผมก็เด็ดออกครับ ออกไหมออกไหมออกงามๆ เปิดช่องลมไปพร้อมไหมครับพี่น้องเอาช่องลมออกพร้อม ขนาดดำๆก็ยังออกเลยครับ ก้อนดำเลยก็ยังออกอยู่เห็ดก็เลย <laughs> ว่าจะหาทางเอาออกอยู่ครับ มันดำเกิน โอเคครับพี่น้องหมดต่อ งามงาม <laughs> ข้างล่างครับ จะได้ชุ่มชื่น มันปวกขึ้นบ้า งาม เปิดช่องลมให้พร้อมครับ ไอ้ลมมันถ่ายเทเนี่ยสักน้อยวันนี้มันเย็นนะมันเย็นนะมันร้อนชื่น เดี๋ยวบ่ายๆมันนี่ร้อนใช่ครับ เสียเวลามาเลยนิดหน่อยครับพี่น้องม้วนๆน้ำกันครับอย่างเห็ดดูแลเห็ด เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง รดน้ำเรียบร้อยแล้ว ชิวๆเดี๋ยวพาไปใกล้ๆครับพี่น้องรดน้ำแล้ว เบิ่งพี่น้องแบบโอ้ย ผมว่าเหงาหนึ่งก็มันขีดนึงครับ อีหลีเลยพี่น้องว่าแม่นหน่อยเลยครับเนี่ย มันบานมานี่ขีดหนึ่งสองขีดหมดแล้วครับ แต่ในตลาดเขาขายตอนนี้เขาขาย20 บาทแล้วนี่ แต่ผมบ่ขายครับผมเก็บไว้ก่อน กำลังออกตะปุ่มตะปั๊มนะครับพี่น้องอู้งามแท้ผู้ใดสนใจสั่งเด้อครับนะเฮ็ดน้องอันจากกำแพงเพชรนะครับ ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อครับ นี่ครับอุ้ย เบิ่งพี่น้อง นี่ เห็ดเก่าก็ออก เห็ดใหม่ก็ออก สุดยอดครับพี่น้อง หมานๆ เขาว่า ครับพี่น้อง ดูแลเห็ด เก็บเห็ด รดน้ำเห็ด เอาก้อนใดที่บ่ดีเอาไปเวียงไว้หม่องเดียวกันพุ้น ทั้งพุ้นครับ จัดการเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นตอนแลงมันสิใหญ่ขึ้นส่ำใดครับ ตอนเช้ายังส่ำนี้ ตะปุตะปิ ตอนบ่ายตอนแลงสิส่ำใดครับ มาลุ้นครับ พ่อใหญ่สัน พ่อใหญ่สัน เห็ดเจ้าเด้อ กำลังงามเด้อครับ มาเบิ่งเด้อ เจ้าของเห็ดอ่ะ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้ดีที่สุดครับ ผู้ใดสนใจก็สั่งซื้อเด้อ ผู้ใดอยากติดตามเข้ามาติดตามครับ ผู้ใดติดตามแล้วขอบคุณหลายๆ สวัสดีปีใหม่ ผู้ใดยังบ่ได้เข้ามา เข้ามาครับพี่น้อง มาเบิ่งเห็ด ดูแลเห็ด ใช้เวลาเล็กๆน้อยๆครับ ตอนเช้าตอนแลง บ่กี่นาทีนะครับ แต่ก็ได้เห็ดกลับไปกินพร้อมนะครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ครูหลุนเด้อครับ คลิปดูแลเห็ดเลี้ยงเห็ดธรรมดา ง่ายๆ เศรษฐกิจพอเพียงครับ ดูแบบพอมีพอกิน โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันตอนแลงทีหนึ่งครับ สวัสดีครับ ได้เห็ดถุงหนึ่งครับ มื้อนี้ สุดยอด บานๆ กำลังกินเลยครับ ปาด พี่น้อง บ่ธรรมดาครับ อึบ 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 หมาน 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 พี่น้อง หมาน หมาน อึบ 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 ขาวๆ อวบๆ อึบ อึบ เด้อ พ่อใหญ่สันมาเบิ่งเอาเด้อ เห็ดเจ้า ไอ้ อึบ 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 เบิ่งจ้ะ อวบอวบขาวขาว อื้อ คักแท้ครับ แม่บังอร พ่อใหญ่สันมาเอาไปขายเลยครับ สุดยอดครับ เห็ดงามๆครับพี่น้อง
บ้านนายังมีดิน สร้างแปลงหากินบ่อึดตาย รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวาย งานเฮ็ดไปเมื่อยกายกะเซา เป็นฮอดประธานบริษัท